เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี อาจารย์ดร.ศตพล มุ่งค้ำกลาง คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดลพบุรีโดยมีคุณอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธี โดยเมื่อเวลา 7 นาฬิกาเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 93 รูป ถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นในเวลา 17:30 น.เป็นพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางผ่านพุ่มทองผ่านพุ่มเงิน และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล